วันพุธที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ รายงานวันก่อนเนาะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ แล้วก็เห็นมีการเขียนข้อความนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ ทักทายกันนะคะ ที่ เขียนเข้ามาให้เรารู้ว่า อ๋อ มีญาติธรรมท่านใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีบางท่านบอกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพิ่งมาติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ในการใช้ชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ช่องของเราก็จะเล่าเรื่องธรรมะนะคะ อารมณ์นะคะ แล้วก็เอามาแชร์กันนะคะ ญาติธรรมหลายท่านก็เอามาแชร์หลังบ้านบ้างทาง Facebook บ้างทาง ไลน์ บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมนะคะ ใช้ชีวิตทางโลกมันก็ได้ เต็มที่อยู่แหละนะคะ ตั้งแต่เกิดมาลืมตาดูโลกใบนี้ก็ใช้ชีวิตทางโลกทำมาหากินวุ่นวายอยู่ ตลอดเวลานะคะ จนถึงอายุณปัจจุบันนะคะ ก็ให้มาเริ่มปฏิบัติทางธรรมมากขึ้นนะคะ ถ้าใครที่มีเวลาว่างและนะคะ ไม่ต้องทำงานทางโลกแบบหนักๆและนะคะ ก็ประมาณนั้นนะ <coughs> ก็ อยากให้ทุกท่านมีแรงกำลังใจในการใช้ชีวิต เมื่อเช้าคุยกับน้องอะค่ะ คุยกับ เอ่อ ไอ้บุ๋มนะคะ เขาก็พูดเรื่อง เอ่อ เนี่ยเขาดูในข่าวนะคะ เขาบอกว่ายายยายรู้จักเจ๊หงไหม บอกว่าเคยเห็นในคลิป YouTube อยู่นะ แต่ว่าไม่เข้าไปดู เอ่อ ก็บอกว่าเขาเป็นคนจีนไม่ใช่เหรอ ทำไมมันดังมากเลย แกบอกว่า เอ่อ เขามีความสัมพันธ์กับผู้ชายแล้วเขาอัดคลิปไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาแบบเหมือนไม่ได้เอาเงินนะยายเขาแบบใครก็ตามที่ดูคลิปของเขาอย่างเงี้ย ก็เอาของอะไรเงี้ยมาให้เขา เขาจะรับเป็นสิ่งของมากกว่า บอกว่าแกก็ไม่ได้สวยนะ ทำไมผู้ชายมาติดแกเยอะจังเลย เขาก็เลยบอกว่าจากการวิเคราะห์ของ คนทั่วๆไปเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าคนจีนนะคะ เอ่อ มีความเครียดสูงประชากรเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้ดูตามข่าวว่าผู้หญิงอ่ะ เอ่อ น้อย เพราะว่าเราก็รู้อยู่นะว่าส่วนมาก